Oh, siya. Oh. Oh. Oh.
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆนะวันนี้เนี่ย Loogplarn Channel ยังอยู่ที่เขาหล่นจังหวัดนครนายกนะครับ วันนี้เนี่ยพาเพื่อนๆมาปีนเขาเล่นอีกแล้วนะ วันนี้เนี่ยบรรยากาศฝนนะโอ้โหฟ้าหลังฝนนี่สวยงามนะเพื่อนๆดูฮะ ดูนะครับนี่ฮะ โอ้โห เรามาอยู่บนยอดเขายอดหนึ่งในเขาหล่นนะครับนะวันนี้เนี่ย ก่อนที่จะมานะฝนตกนะครับฝนตกแล้วก็บรรยากาศมันก็เลยดีนิดนึง ไม่รู้ว่าบ่ายนี้จะตกขึ้นมาอีกหรือเปล่านะครับวันนี้เนี่ยพาเพื่อนๆมากินของอร่อยๆบนดอยกันอีกแล้วนะ <laughs> วันนี้เนี่ยจะเป็นเมนูอะไรนะครับเพื่อนนะติดตามนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะกินข้าวเหนียวนะครับเดี๋ยวเราต้มน้ำให้เดือดก่อนแล้วก็ข้าวเหนียวเราอยู่นี่นะเดี๋ยวเราจะเอาข้าวเหนียวลงไปต้มประมาณ3นาทีแล้วเราก็จะนึ่งต่อนะครับ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับ ก็เอาข้าวเหนียวลงไปต้ม3นาทีนะครับผม ตอนนี้ฝนหมดไปแล้วทีนี้ก็แดดแล้วครับทีนี้ <laughs> โอ้โหร้อนแล้วครับทีนี้ ครบ3นาทีแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะเอาลงเนาะ เอาลงให้เขาสะเด็ดน้ำก่อนเลยนะนวดน้ำออกให้หมด นี่ก็เราก็จะตั้งหม้อนะครับ เอาหม้อชั้นที่2ใส่ลงไปก่อน แบบนี้ แล้วก็เอา ข้าวของเรานะครับ ใส่ลงไป เราจะนึ่งต่ออีกสักประมาณ 10-15 นาทีนะครับ ตอนนี้เรานึ่งมาก็ประมาณ15นาทีแล้วเนาะน่าจะสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาลงก่อนเนาะ ลงก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะปิดเตาไว้สักครู่นะครับ เดี๋ยวเราวางเขาไว้ตรงนี้ก่อนเนาะวางผึ่งลมไว้นะครับ แล้วนี่ก็คือวัตถุดิบหลักของเราวันนี้นะครับเพื่อนๆนะเป็นอาหารกระป๋องนั่นเองนะครับเพื่อนๆวันนี้เนี่ย Loogplarn Channel เลือกเอาเป็นทูน่าในน้ำเกลือนะครับผมแต่ว่าอย่าเข้าใจผิดนะครับว่าเอ้ยวันนี้จะมาเปิดปลากระป๋องให้กินกันหรือเปล่านี่ไม่ใช่นะอย่างนั้นนะมันธรรมดาไปนะครับเรามาดูส่วนผสมของเมนูเด็ดวันนี้กันเลยดีกว่าเนาะ นี่ครับ นี่ครับมีนี่ผงปรุงรสก่อนเลยนะหนึ่ง นิดนึง มี พริกชี้ฟ้า ใบมะกรูด อันนี้เราเรียกว่าขมิ้นนะครับ พริกแกง นะครับแล้วก็ต้นหอมผักชีมีแค่นี้เองนะแล้วก็ หลักๆเลยสำคัญก็คือนี่ฮะ ใบตอง เนี่ยฮะต้นอยู่ไหนเอ่ย ต้น ช่างมันเถอะ <laughs> ทีนี้อีกอันหนึ่งก็คือว่านี่ฮะ ตะแกรงย่าง วันนี้นะครับเพื่อนๆนะเราจะทำแอ็บทูน่า <laughs> แอ็บทูน่านะเพื่อนๆนะแอบเนี่ยเป็นอาหารของทั้งเหนือเขานะ Loogplarn Channel ไปเที่ยวเหนือแล้วก็กินแอบหมูมาทีนี้หมูมันเอาเข้ามายากนะก็เลยนี่ฮะใช้เป็นอาหารกระป๋องใช้เป็นทูน่าแทนวันนี้รสชาติจะเด็ดขาดแค่ไหนติดตามนะครับ วิธีการก็ไม่ยากนะครับเราจะ หั่น ใบมะกรูดก่อนนะครับเป็นฝอยเล็กๆเลยนะครับ ฝอยเล็กๆเลยนะครับ ขมิ้นเราก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับ แค่นี้พอเนาะ แล้วก็ต้นหอมผักชีนะเราก็จะหั่นต่อเลย สำหรับขมิ้นนะครับเราก็ใส่ไปในถุงแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะตีเขาให้แตกเลยนะครับ โอเค เอาผักของเราทั้งหมดนะครับใส่ถุงนี้ก่อนนะ โอเค ใส่ขมิ้นลงไปนะครับ พริกแกงแดงนะครับใส่ลงไปนะครับ โอเค เรียบร้อยนะส่วนผสมของเราอยู่ในถุงนี้แล้วเสร็จแล้วก็จะ เปิดตัวนี้นะครับ ทูน่าเนี่ยเราจะเอาแต่ตัวเนื้อมันนะครับตัวเนื้อมันนะ แล้วก็ใส่เข้าไปในนี้เลย เสร็จแล้วหรือมีอย่างหนึ่งอยู่ไหนเอ่ยไข่ครับไข่ นี่ฮะ ไข่อีกหนึ่งลูกนะครับ โอเคเรียบร้อยนี่เนี่ยเราก็เอาส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยขยำขยำเข้าๆกันเลยนะเพื่อนนะ มันก็จะได้เป็นแบบนี้นะเพื่อนๆนะนี่ฮะ มาถึงขั้นตอนสำคัญแล้วนะครับเพื่อนๆนะเราก็จะใช้ใบตองนะครับ วางสลับกันไปแบบนี้นะฮะ สัก 3-4 ชั้นนะเพื่อนๆนะ จากนั้นเราก็เอาส่วนผสมของเรานะครับ เทลงบนใบตองนี้นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ จากนั้นเราใส่พริกเข้าไปนะครับ ใส่พริกเข้าไปแล้วเราก็ห่อนะครับ แบบนี้นะครับเพื่อนๆเสร็จแล้วก็เราใช้ไม้กลัดที่เราทำไว้นะครับ เสียบเข้าไป นี่ฮะ เรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ นี่ดู <laughs> โอ้ตายแล้ว หมดกัน <laughs> เราตะแกรงวางข้างบนนะครับ เสร็จแล้วเราก็วาง ห่อของเรานะไว้ข้างบนนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวรอให้สุกอย่างเดียวนะครับเราจะย่างประมาณ20 นาทีนะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยนะครับว่าเอ๊ะทำไมเราใช้พริกแกงเผ็ดพริกแกงแดงมาทำนะจริงๆแล้วเนี่ยผมไปดูในอินเทอร์เน็ตนะเพื่อนๆนะดูใน ที่เขารีวิวหรือว่าเขาทำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คือส่วนผสมของพริกแกงเนี่ยมันจะมี ส่วนผสมเหมือนกับแกงเผ็ดเลยนะครับผมคิดว่าเฮ้ยถ้าเราใช้พริกแกงเผ็ด นะแต่ว่าเราเติมขมิ้นเข้าไปอีกนิดนึงเนี่ยเพราะว่าบางเจ้าเขาไม่ใส่ขมิ้นนะน้ำพริกแกงเผ็ด มันก็น่าจะเหมือนกันนะเพียงแต่ว่าน้ำพริกแกงเผ็ดเนี่ยเขาจะละเอียดนะซึ่งก็ไม่ใช่ปัญหานะเพื่อนๆนะ ก็เลยต้องใช้พริกแกงเผ็ดเดี๋ยวลองดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะ จักจั่นนะร้องดังนะเพื่อนนะแต่ว่าไม่รู้ร้องอยู่ตรงไหนนะ มองไปนี่ไม่เห็นตัวเลยนะครับ ไม่รู้เขาร้องอยู่ตรงไหนเนาะ แม่พรางตัวดีมากเลย ตอนนี้เราย่างมาประมาณ15 นาทีแล้วครับเพื่อนนะ ก็น่าจะสุกแล้วเนาะ เอาลงก่อนนะครับ แอลกอฮอล์หมดพอดีนะ สุดยอด โอ้โห ร้อนเลยครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ สุดยอดครับ นี่ครับเพื่อนๆเสร็จแล้วนะครับสำหรับ แอ็บทูน่าของเรานะโอ้โหครับนี่ฮะ สวยงามเลยนะครับผม ดูฮะ เด้อเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขากินข้าวกินปลาด้วยกันเด้อ เดี๋ยวเราจะชิมของเรามั่งนะครับ นี่ฮะข้าวเหนียวครับ พริก นี่ฮะ สุดยอดเลยครับอร่อยมาก ไม่น่าเชื่อ รสชาติกลมกล่อมมากเลยครับ นี่ฮะ หอมทูน่า หอมเครื่องแกง สมุนไพร สุดยอดเลย กินกับข้าวเหนียวอร่อยมากครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับเมนูโอ้โหอาหารกลางวันวันนี้นะครับ โอ้โหแอ็บทูน่านะเพื่อนๆนะดัดแปลงมาจากแอ็บหมูของทางภาคเหนือเขานะครับโอ้โหรสชาตินี่เข้มข้นอร่อยมากนะครับอร่อยมากนะเพื่อนๆสามารถไปทำได้นะครับไปทำได้ดูนะแล้วก็เครื่องแกงหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ยากเลยนะครับ นะโอเคสำหรับวันนี้เนี่ย Loogplarn Channel นะต้องลาไปแล้วนะครับ เราจะเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้วเด้อสวัสดีครับ บ๊ายบาย <laughs>